สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เพชรอีสานทุกๆท่านครับ มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับเนาะกับช่วงตามติดชีวิตบุคลากรของทีมงานเพชรอีสานครับสร้างมาสิบห้าปีอ่ามีบุคลากรทีมงานที่มาร่วมกันร่วมงานนำกันกันหลายๆท่านครับมาพ้อกันไหมอย่าลืมกดติดตามช่องเพชรอีสานหนุ่มธงชัยกดแชร์กดไลค์อ่ากด กระดิ่งหอระฆังกองเพี้ยนอะไรมีให้กดกะกดไปครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ที่มาติดตามชีวิตของผู้เฮ็ดเครื่องเสียงเป็นผู้คุมเครื่องเสียงให้กับเพชรอีสานคนแรกสิเป็นไผโปรดติดตามแป๊บหนึ่งครับ เพชรอีสานหมอลำดีเมืองอุดร ดอกสิงคอนแดนไพรให้สุขลำ เพชรอีสานคือเพชรเม็ดงาม มรดกที่หมู่เฮาเฝ้าหวงแหน ครับมื้อนี้พาพาพี่พาน้องมาหูจักกับอาจารย์ผู้ ควบคุมระบบเครื่องเสียงให้กับทีมงานเพชรอีสานของเฮาเป็นคนแรก พอกับอาจารย์ต้อมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือผู้คุมระบบเสียงอ่าสิมาสัมภาษณ์ว่า ไปจังไหนมาจังไหนอ่าห่างหายกันไปครับเนาะเป็นไงแน่อาจารย์อยู่ดีสบาย
สำบายดีครับผม
ครับ ปีนั้นผมเฮ็ดเครื่องเสียงเอง ครับเฮ็ดเครื่องเสียงเอง ไปได้ อาจารย์ต้อมมาจาก ทางไหนก็ฮะ
แต่ก่อนก็อ่าดูแลระบบอ่าเสียงของไอ้อีกชุดหนึ่งขอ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 งคุณแม่นกน้อยครับเพิ่นเพิ่น
ครับ อ่าของเสียงอีสานเพื่อนเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับ ผู้แนะนำให้ก็คือพี่ชัย
ครับ
ครับพี่ชัยผู้เฮ็ดระบบเสียงอยู่เสียงอีสานเนาะตะกี้เนาะ
ในสมัยนั้นครับ
ในสมัยนั้นครับเพิ่นเป็นผู้แนะนำมาให้
ครับ
อ่าผลงานก็ถือว่าโอเคครับจารย์ต้อมเลยสุดยอดครับเนาะเป็นได้ก็เห็นระบบเสียงปีนั้นเนาะ
ครับครับ โอ้ก็ งานก็หลายเดะครับไป
ครับ
ทั่วทั้งภาคเหนือนี่ไป
ไปบริจาคเลือดให้ยุ่งอยู่ทางภาคเหนือเลย
ทีละ ครับครับอ่า
<laughs>
สาวละสิบห้างานยี่สิบงานก็ถือว่าผลตอบรับ เป็นอย่างดีครับ
ครับ
ปีนั้นครับ
เรียนสองงานตู้ครับสามตู้ <laughs>
<laughs> ปีปีละสามดอกนั่นล่ะ <laughs> ครับครับแดงใจไวพู้นล่ะ
เออเอาเพียรสูตรอย่างเดียวนะครับนี่คืออาจารย์ตอบแดงใจไว้ครับเนาะเอาให้ถือใจผู้เบิ้ง
ครับ ครับผม ครับ
ครับนั่นคือผู้มาเห็นระบบเสียงให้เป็นคนแรกของวงเพชรอีสานเลยคืออาจารย์ต้อมอุดรมิตรนิยม
ครับผม
สุมือเป็นไงครับอยู่ จังไดไปยังไงสุมือ
ก็ อ่า ผลิตดนตรีครับก็คือลูกเต้าซ้อมซ้อมดนตรีอ่ารวมทีมกันแล้วก็อ่าเป็นดนตรีรับจ้างทั่วไปนะครับเล่นอ่าอ่าหมอลำซิ่งแหน่คอนเสิร์ตแหน่เล่นเป็นวงเปิดแล้วก็
ครับ ครับ
รวมทั้งทีมงานบุคลากรที่หมอลำคณะอุดรมิตรนิยมครับ
ครับ
แดนเซอร์ก็มี
อ่า
อ่าดนตรีก็มีไว้บริการนะครับ
ครับ
ครับ
เอายังไงก็ฝากติดตามก็แล้วกันครับเนาะมีบุญมีงานฝากเพชรอีสานก็แล้วกันครับหมอลำดีหมอลำมวนเมืองอุดรสิบห้าปีที่สรรสร้างมาพี่น้องปองไปบ่ผิดหวังแท้แน่นอนขอบคุณขอบคุณหลายๆพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับผม อยู่แล้วครับ
เพชรอีสานหมอลำดีเมืองอุดร